เปียกกลัวใครมากที่สุดอะ อยากรู้
กลัวอะไรเพื่อน
สมมติว่าเปียกโดนดุใช่ปะเปียกไม่อยากโดนใครดุมากที่สุด
อยากโดน
ถ้าไม่อยากโดนดิไม่อยากโดน
ไม่อยากโดนดุ
ใช่
หมายถึงใครหมายถึงคนในแก๊งหรือว่าอะไร
ก็แบบคนรู้จักอะ ทุกคนอะไม่อยากโดนใครดุมากที่สุด
ไม่อยากโดนพี่ตั้มดุ
ไม่อยากโดนพี่ตั้มดุเหรอ
หมายถึงว่าใครหมายถึงว่าข้างนอกด้วยเหรอ
ข้างในดิมึงชื่อเปียกหรือมึงชื่อโอ๊ตล่ะ
<laughs> ก็พี่ตั้มไงเพื่อนพี่ตั้มแล้วก็คนเดียวเหรอหรือว่าหลายคนได้
ก็เนี่ยใครบ้างอ่ะใครบ้าง
ก็พี่ตั้มพี่คิง
อ่ะฮะ
แล้วก็ แค่นั้นแหละ
ที่ไม่อยากโดนดุใช่ไหม
ใช่ครับเพื่อน
เปียกหยินว่าหยินอาจจะต้องทำประกันชีวิต
แล้วก็พี่แจ็ค
ใช่เหรอ
ใช่ เพราะว่าเวลาพี่แจ็คดุกดเอ้ยเขาดุเดือดมาก
จริงเหรอ
แบบเขาแบบว่ายังไงอ่ะกูจะเนี่ยเดี๋ยวกูขอพยายามก่อนนะกูจะขึ้นตึกนู้นก็แบบว่าเวลาเขาดุหรือว่าเวลาเขากดหรือว่าเขาเป็นอะไรกูน่ากลัวมาก
ใช่เหรอ
ใช่
แบบงอมเลยป้าถ้าเปียกโดนดุอ่ะ
โอ้โหงอมมาเพื่อนเคยแล้วเดินหลายรอบแล้ว ขึ้นไม่ได้วะมันติดอะไรวะมันติดมึงเหรอ
โอ้เลยแหละ
ได้ขึ้นได้เลยใช่ไหมเพื่อน
โอ้เลยแหละ
แป๊บนึง
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลคุณอยู่ไหนอ่ะหยินโดนเปียกรังแกเนี่ย เปียกรังแกหยินไม่หยุดเลย
ใครมึงฟ้องใครวะเพื่อน
ที่ไหน
เดี๋ยวกูตามมึงไปฆ่าถ้ามึงจะฟ้อง
เปียกบอกว่าเปียกจะเอาหยินไปฆ่าด้วยโอ้ยเปียกจะเอาหยินไป
เอ้ยมึงเล่นละครได้อยู่นะเนี่ย เพื่อนละครมึงได้อยู่นะ
ละครอะไร
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ละครอะไร
ก็หมายถึงว่าละครมึงได้อยู่นะเพื่อนละครแบบปลอมๆอ่ะเพื่อน
เปียกแกจะบอกว่ากูปลอมเหรอหรืออะไรเปียก
รอรถมาเออ
เฮียไอติมไหมเฮีย
ก็แบบเอาเลยน้องอะไรเลย
ไม่แล้วเขาจะไม่โทรหาเปียกเลยเหรอคือหยินอุตส่าห์โทรไปขนาดนั้นเขาจะไม่โทรหาเปียกเลยเหรอว่าเอาหยินไปไว้ไหนอะ
พี่แจ็คเหรอพี่แจ็คเหรอพี่แจ็คเหรอ
ไม่ใช่ เขาจะไม่โทรหาเปียกเลยเหรอว่าเอาหยินไปอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวมาไปเพื่อนเดี๋ยวลงตีมก่อนเพื่อน
ลงทำไม
พี่ชายตั้มมาแล้ว พี่ชายตั้มมาแล้วก็ต้องส่งให้พี่ชายตั้มเดี๋ยวมาเพื่อน
บอกไม่มีใครห่วงเราจริงสักคนโอ้หน่อย งอม เปียก แอกอีก สุดยอด ไม่แล้วคือหยินบอกว่าหยินกำลังจะโดนทำร้าย แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยงั้นเหรอ โอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆ อุ๊ย <laughs>
โหลครับ
เออครับ
เปียกเป็นไรครับ
อะไรนะคะ
เปียกเป็นไร
เมื่อกี้เปียกจะทำร้ายหยินแต่ว่าหยินจัดการมันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ท่านหญิง สวัสดีจ้า
ใช่เหรอเปียกจะทำร้ายหยินเหรอ
สวัสดี ค่ะพี่วิน ใช่เปียก
เขาบอกว่าไงอย่าเรียกเขาว่าพี่
เปียกจะทำร้ายหยินแต่ว่าหยินจัดการเรียบร้อยแล้ว
ไม่แต่เปียกเป็นเพื่อนหญิงไม่ใช่เหรอแล้วจะเปียกจะทำร้ายหยินทำไมอะ
โหเมื่อกี้เปียกอะจะผลักหยินตกจากตึกอะ
โห
สูง 34 ชั้น
คือท่านจะบอกว่าท่านหมายตัวท่านเหรอท่านหญิง
ใช่ค่ะหยินไหวตัวทัน เมื่อกี้แบบว่าหยินตกมาจากตึกหลายรอบมากแล้วทีเนี้ยเปียกก็พยายามที่จะทำอีกรอบนึง นี่คุณจะชุบชีวิตคนที่ทำร้ายหยินเหรอคะเนี่ย
เปียกพยายามจะทำอะไรครับ
เขาจะผลักหยินตกจากตึกค่ะเมื่อกี้
ท่านบัดซบมากพี่ชายรองเปียก
เออ
ทำได้ไหมกระทั่งผู้หญิงตัวเล็ก
นี่ไปจุกูนัดตั้งแต่นู่นน่ะไอ้เหี้ย ตั้งแต่วันที่20เดือนที่แล้วอ่ะ
ขอบครับพี่ชายไม่รู้
พี่ชายลองไปสวัสดีจ้ะ
รู้หรือเปล่าว่าพี่แจ๊คเขาไม่ใช่คนโกหกนะเพื่อน
เอ้า เปียกเมื่อกี้มึงยังอยู่ข้างกูอยู่เลย
ทำไมต้องโกหกอย่างเงี้ย
ๆเสียใจมากท่านหญิงท่านกุเรื่องนี่
ไม่ใช่ไม่ได้กุเรื่องก็เมื่อกี้เปียกจะพาหยินไปไต่ตึก
พี่ชายลองเปียกขึ้นมาเถอะจ้า
จริง
ใช่เหรอ
แกเป็นคนฆ่าฉันแล้วแกก็เอาฉันมานี่
ๆโหเปียก
โกหก
เข้าใจแหละมิตรภาพเรากับคำโกหกคำเดียว
ไม่แล้วจะไปเลี้ยงไอติมอีกไหมครับ จะไปเลี้ยงไอติมอีกไหม
อะไรนะคะ
วันนี้ในวันนี้
ก็
ผมไม่ทำลายครับพี่เขานี่เอาเขาผมก็ตอนแรกผมอยู่กับเขาครับเขาปรึกษาผม มาว่าเออแบบจะกูจะเอาไงดีวะกูอยากแบบโกหกใครแล้วก็ให้เขามาหาว่าอะไรเงี้ยผมบอกว่าอย่าเลยมันไม่ดี
เฮ้ย
อย่าโกหกเลย
ตาเถน
แล้วอยู่ดีก็โทรหาพี่เลยครับพี่ชาย
เป็นผู้หญิงทำไมคิดเช่นนี้
ฮะ ไอ้ฮะ
ว่าทำไมเขาคิดอย่างนั้น
ฮะ เฮ้ย เปียกเปียกทำดีๆนะเปียกทำดีๆนะเปียกห้ามพูดโกหกรู้ไหมว่าโกหกมันผิดศีลห้าเปียก ฮะ
โกหกทำไมผมอยู่กับพี่แจ็คมานานแล้ว
เปียกคนโกหกมันไม่ดีนะเพื่อนเดี๋ยวมันจะเป็นพินอคคิโอจมูกยาวนะ
ถ้าคิดว่าผมโกหกก็แล้วแต่เลย
ข้าเสียใจมากท่านหญิง
ผมน่าจะโกหกพี่ชามได้อะ
โอ้โห เปียก
ท่านก็ดู
เปียกเด็กเลี้ยงแกะ
ก็แต่เดี๋ยวคิดเลยเพื่อน
โอ้โห
นะครับพี่อยู่ดีปกติเขาโทรหาพี่ไหมล่ะพี่ชาย ปกติเขาไม่โทรหาพี่นะ
โอ้โหเป็น
แต่วันนี้เขาโทรหาพี่อะก็นั่นแหละครับพี่ ผมขอไม่พูดอะไรเยอะ
โอ้โห
กล้าทำมันดูด่า
พี่ชายรองเปียกจะบอกว่าเขาตั้งใจโทรเพื่อมาโกหกพี่ชายใหญ่เหรอ
ก็ปกติเพื่อนพี่อ่ะเขาไม่ค่อยโทรหาพี่แจ็คไง
อ้าว
อยู่ดีเขาก็โทร
เฉาโช
ไม่ก็โทรตลอดนะแต่ก่อนอ่ะโทรทุกวันอ่ะ
ใช่เหรอ
คืออะไรนั้นปรึกษาหารือเหรอวงนั้นอะ วงนั้นคือปรึกษาหารือ คือ พี่ดิ้งพี่ดิ้งอยู่ไหนอะพี่ดิ้ง
พี่อยู่แลนด์
พี่ดิ้งหนูกำลังโดนลุบ
เราไม่บอก
ว่าไงเด็กเลี้ยงแกะเปียก
ยิน ปกติยินโทรหาพี่แจ็คไหม
ก็ แต่ก่อนนะบ่อยอยู่นะ
อ้าวทำไมเมื่อกี้นี้โทรหาพี่แจ็คอะแล้วทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะ
ยังไงหรือจะแค่แจ้งให้ทราบ
ก็อยากโทร
ทำไมถึงต้องแบบว่าผูเรื่อง โกหกมาโกหกพี่ชายผมด้วย
ไม่ได้โกหกมันคือเรื่องจริงว่าเปียกพาหยินไปไต่ตึกจริงๆอยู่ในเนี่ย
แต่หยินโกหกนะว่าหยินทำร้ายอ่ะหยินบอกว่าเปียกทำร้ายกำลังจะทำร้าย กำลังจะไปฆ่า
ก็เปียกกำลังจะพาหยินไปตกตึกจริงๆอ่ะก็เปียกทำร้ายหยินแล้วหยินก็สลบด้วยครั้งหนึ่ง
แต่เปียกพาหยินมาแล้วนะ
ท่านจะตีท้ายครัวเหรอพี่ชายรองเปียก ท่านอันตรายแล้วเหมือนกันนะถ้าเป็นจริงอย่างที่ท่านหญิงเขาพูดท่านจะตีท้ายครัวเหรอ
ตึกอะไร30%ในเปียก
ผมก็งงเหมือนกัน มอไซค์มันขึ้นรถตึกมันขึ้นตึกได้เหรอ
3 ชั้น สามชั้น
งงเลยมอไซค์ขึ้นรถนั่นได้งงเลย งงเลย
สามชั้นนี่หมูหรืออะไร
สามชั้นพูด
อ่ะ
ขอร้องอะไรครับ
หมูอ๋อหมูสามชั้น อ๋อหมูสามชั้น
ก็แล้วแต่พี่จักจะพิจารณาเลยครับพี่ผมไม่โกหกพี่อยู่แล้วครับพี่ชาย แล้วก็ถ้าพูดแบบตรงๆอะครับปกติเขาไม่โทรหาพี่แล้วอยู่ดีเขาโทรหาพี่วันนี้ซึ่งเหตุการณ์มันไม่ make sense เลยครับ
พี่นี่หยินโดน เอ้ารถมีรถนั่งสองเหรอพี่นี่หยินโดนลุมเมื่อกี้อยู่ๆหยินกลายเป็นคนผิดเฉยเลยอะ
ในโอกาส
หยินโดนลุมอะ ไอ้เปียกมึงมาเคลียร์เลยนะ
ไม่มึงฟังกูนะมึงใส่ร้ายกูก่อนกูจะใส่ร้ายให้มึงจนไปแจ็คกดมึงแน่
รับ